สวัสดีแม่น้อง สวัสดีเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะคะ ชื่อชื่ออ่อนนะคะ มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าเจริญราษฎร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ค่ะ
ดังๆ ไม่ค่อยได้ยิน
ครั้งที่สามนะคะ เอ่อครั้งแรกมาเนื่องจากว่า ตอนนั้นป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วก็ผ่าตัดแล้วก็ให้เคมีบำบัด ช่วงที่มาครั้งแรกเนี่ยให้เคมีบำบัดเนี่ย เอ่อเข็มที่สาม นะคะ ผมร่วงหมดแล้ว เพราะว่าร่วงตั้งแต่เข็มแรก และเข็มที่สามก็ มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะ เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ก็ สู้ค่ะ สู้กับการที่ป่วยแล้วก็ ให้เคมีบำบัด เพราะว่าร่างกายจะเสียหายมาก ทั้งเส้นสายอะไรต่างๆ ทั้งความร้อนความเย็นธาตุอะไรแปรปรวนหมดเลยนะคะ ในในร่างกาย ก็มาสู้กับ ห้องกรรมฐานในนี่แหละ สู้กับตัวเองนะคะ ปฏิบัติ อยู่ ทั้งเจ็ดวันของเดือนตุลานะคะ ก็จำได้ก็มีสภาวะเกิดขึ้นหลายๆอย่างนะคะ ทั้งความทุกข์ทรมาน แล้วก็ รอบนั้นยังมีให้นั่งสมาธิข้ามคืน ก็ตายเป็นตายเหมือนกันนะคะ ก็สู้ วันที่เจ็ดนะคะ อย่างอย่างเมื่อวานเนี้ยบ่ายโมงเนี้ย หลวงพ่อท่านก็ให้นั่งไปเลย ข้ามคืนไปเลยนะคะ แต่ว่า นั่งกำหนดทุกข์กำหนดปวดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ทำไปทำมาฝืนจนได้ห้าชั่วโมง เพราะว่าจริงๆมีผู้ปฏิบัติธรรมท่านอื่นน่ะเขานั่งข้ามคืนจนถึงเวลาอย่างเงี้ย ถึงจะออกก็มีในสิบเก้าชั่วโมงอะไรรอบนั้นน่ะ นั่งได้สิบก็รู้สึกว่าเห็นประวัติที่เราไปทานข้าวเอ๊ะทำไมเขานั่งกันได้เราก็เลย สู้สักครั้งหนึ่งกะว่าไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว <laughs> ให้มันตายไปในห้องกรรมฐานเลยอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าผ่านไปได้นะคะ ก็มีกำลังใจขึ้นมา คือผ่านชั่วโมงนึงไปแล้ว คือช่วงที่เราปฏิบัติหลวงพี่พาเดินเนี่ย สามสิบนาทีครั้งแรกๆหนึ่งชั่วโมงนี้ก็ถือว่า โอเคแล้ว ก็ลองฝึกดูฝึกดูก็ก่อนจะ นั่งวันสุดท้ายเนี่ย บัลลังก์เช้าก็อดอาหารไป สองสาม วันนะคะ เพราะว่าเขาออกกันเราก็ไม่ออก ลองดูซิมันจะเป็นยังไง วันสุดท้ายก็ไปสู้ ก็สู้กับสภาวะความปวดนะคะ ความปวดความเมื่อยก็โอเค กลับไปพักฟื้นต่อที่บ้าน แล้วก็ให้เคมีไปเรื่อยๆ จนถึง สิบหก ครั้งอะค่ะ ให้เคมี สิบหก ครั้งในช่วงระหว่างนั้นก็ไม่ได้ปฏิบัติที่ไหน เพราะว่าร่างกายจะอ่อนแอมาก ต้องพักผ่อน ต้องพักผ่อนตลอด แต่ว่าเราก็จะมาดูใจเราเองนะคะ ครั้งที่สองมาอีกเอ่อเดือนตุลาเอ่อเดือนตุลาครั้งที่หนึ่งแล้วก็มีนาจบเคมีพอดีจบเคมีประมาณกุมภาเนี่ยฉายแสงด้วยนะคะ เคมีสิบหกครั้งฉายแสงสามสิบครั้ง ช่วงนั้นแบบชนิดที่เม็ดเลือดขาวนี่ต่ำมากเลยแบบอ่อนแอมาก แต่ก็มาสู้อีกครั้งหนึ่งเดือนมีนานะคะ มีนาก็ปฏิบัติเหมือนเดิมแต่ว่ามีนานี่หลังจากผ่านเคมีไปแล้วเนี่ยไอ้ทนปวดทนอะไรเนี่ยมันทนได้น้อยมากเลยคือมันมันทนไม่เหมือนก่อนอะคือเมื่อก่อนเคยทนได้นะแต่ว่าทนไม่ได้ละแต่เราก็เข้าไปดูเข้าไปตามรู้ตามรู้สภาวะ แล้วก็มาปฏิบัติจนครบคอร์สปกติค่ะไม่ไม่ได้ทรมานอะไรมากแต่ว่าแค่กำหนดไปเรื่อยๆเองก็ก็มีสภาวะธรรมเกิดนะคะก็ กลับไปบ้านก็ไปปฏิบัติต่อที่บ้านทำบ้างนะคะแล้วก็เดือนละครั้งก็แวะไปแถวบางนาบ้างเพราะว่าอยู่สมุทรปราการ แล้วก็ ต่อเนื่องมาจนถึง เดือนนี้นะคะเป็นครั้งที่สามสำหรับที่นี่นะคะแต่ว่าก็ทำมาเรื่อยๆ อันนี้ที่เห็นผมนี่เพิ่งขึ้นนะคะขึ้นมาประมาณ ห้าเดือนละเริ่มขึ้นตั้งแต่มีนา ค่ะ ก็ จะบอกกับทุกท่านว่าท่านที่คิดว่าเราป่วยนะคะ กายป่วยแต่ใจอย่าป่วยนะคะ ใจต้องไม่ป่วย ใจเราก็ ปฏิบัติธรรมไปด้วยกำหนดรู้ไปด้วยนะคะ สติปัฏฐานสี่เนี่ยสำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราฝึกจนได้สติแล้วเนี่ย สติสำคัญที่สุดนะคะ สติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อและคุ้มครองเราได้นะคะโดยเฉพาะความเจ็บปวดทรมานความเจ็บป่วยนะคะ ถ้าเรามีสติ ทุกทางกาย เท่าไหร่ เราก็ผ่านไปได้นะคะ เราก็มาดูทุกทางใจ ได้อย่าง ปฏิบัติรอบนี้ก็ ตั้งใจนะคะตั้งใจว่า จะปฏิบัติให้ให้ให้มันเข้าถึงที่ซึ่งที่ เราปฏิบัติมาก่อนเนี่ยไม่ค่อยบางครั้งเรามีอุปสรรคจากร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เราก็สมบูรณ์แล้วนะคะผลการตรวจเลือดอะไรก็โอเคหมดแล้วนะคะ เราก็คิดว่าเราก็เป็นเหมือนปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนปกติแล้วนะคะ ก็เลยตั้งใจปฏิบัติ ก็ถือว่าครั้งที่สามนี้ก็มีประสบการณ์ในการปฏิบัติเพิ่มขึ้นมีสภาวะธรรมอะไรเกิดมากขึ้นผู้ปฏิบัติเองต้องทำเองถึงจะรู้เองนะคะ เพราะว่า ตัวหนูเองก็ปฏิบัติเองแล้วก็รู้ด้วยใจของตัวเอง เหมือนอย่างที่ แม่ชีบอกหลังจากที่ปฏิบัติไปแล้วได้ฟังอภิธรรมท่านหลวงพ่ออธิบาย อะไรที่เราติดขัดหรือว่าเราปฏิบัติไปเราเกิดมีความสงสัยนะคะ พอมาฟังบรรยายหลวงพ่อปุ๊บเออมันก็คลิกคลิกแล้วเราก็เอาไปปฏิบัติต่อมันก็คลิก นะคะถ้าเราตั้งใจปฏิบัติแล้วก็ตามดูตามรู้ทวารทั้งหกเนี่ย ก็จะได้เห็นนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ที่อยากจะมาบอกวันนี้ก็คือว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกท่านนะคะอย่าคิดว่า เราป่วย แล้วเราท้อแท้เราหมดกำลังใจแล้วเราไม่สามารถทำได้เหมือนคนปกติอะไรเงี้ยค่ะ ดูจากแม่ชีนะคะเป็นตัวอย่างนี่จะเดินจงกรม นั่งสมาธิจะตั้งใจเดินมากเพราะว่าเราเห็นแม่ชี ขอประทานโทษนะคะขนาดแม่ชีมีขาข้างเดียวอ่ะ ท่านก็ยังเดินอ่ะ แล้วเราเป็นใครอ่ะใช่ไหมคะ ร่างกายเราก็ครบแขนขาเราก็มีเราก็ต้องตั้งใจปฏิบัติ ก็ นี่แหละค่ะความในใจที่อยากจะพูดให้ฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่คิดว่า สภาพร่างกายตัวเองไม่ไหว ไม่ทำท้อแท้เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อยากให้อยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ปฏิบัตินะคะ แล้วก็ปฏิบัติให้ถึงความจริงของ ของจิตของเราเนี่ย คือหนูเองก็ไม่ได้ถึงกับขั้นอะไรมากมายเพียงแต่ว่าขอความสงบจิตสงบใจแล้วก็ อย่างที่สำคัญก็คือกายป่วยก็ให้กายป่วยไปใจเราไม่ป่วยเราก็เอาใจนี่แหละมาเลี้ยง ใจเราเลี้ยงชีวิตของเราต่อไป นะคะขอขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะสาธุ
สาธุ